พ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้นกสิพามาเก็บตะลิงปิงบนเขานะจ้า ตะลิงปิง ต้นตะลิงปิง ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า นี่เป็นต้นตะลิงปิงเลยจ้าพี่น้องจ๋าแต่ไม่มีลูกเลยสักลูกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พาขึ้นเขานะจ๊ะเนาะ โควิด <laughs> ออกไปไหนบ่ได้ บ่กล้าออกไปไสเนาะพี่น้องจ๋า โดนๆจะได้ออกไปเทื่อนึงนะจ๊ะ
ต้นทุเรียนให้งาม
ออกไปได้นานๆออกที
ปลูกทุเรียนงามทุกต้นเลย
ไหนต้นทุเรียนเหรอ
นี่เดี๋ยวดู
ว้าว ต้นทุเรียน
งามทุกต้นเลยนู่นนี่
อันนี้มา
นี่
บนเขานะจ๊ะเนาะบนเขาตรงที่ ว่า เป็นป่า
ได้
อันนี้เป็นต้นพลูด่าง พามาเบิ่งธรรมศาสตร์นะจ๊ะ ต้นไอ้หยัง พลูด่าง เต็มเลยเตะ วันนี้น้องเกรซไม่ได้มาน้องมันนี่ โอ้ลูกอะไรนี่พี่
ไม่รู้ กินได้ป่ะ
ลูกอะไรไม่รู้อะ เหลือง อันนี้แก้วมังกร
ทุกอย่าง
มีทุกอย่าง อันนี้คือคนรู้จักนะจ๊ะ คนรู้จักกัน ก็เลยขึ้นมาขอตะลิงปิงเขา อันนี้คือแก้วมังกร นะจ๊ะ ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลย นะจ๊ะ อันนี้ต้นอะไร อันนี้ส้มโอนะจ๊ะ
ไปมังคุด
อันนี้ต้นส้มโอนะจ๊ะ แต่ไม่มีลูก
ใบมังคุด
อันนี้มังคุดนะจ๊ะ อันนี้
ไม่มีลูกอ่ะตะลิงปิง
แต่ไม่มีลูกนะจ๊ะ ตะลิงปิงก็ไม่มีลูกอีกนะจ๊ะ <laughs> อุตส่าห์อยากกินส้ม โอ้ย เซ็ง เซ็งเปรต อันนี้ต้นมังคุดนะจ๊ะ สระน้ำนะจ๊ะ อันนี้ต้นอะไรพี่ อันนี้ก็มังคุดนะจ๊ะ มังคุด แต่ไม่มีลูกนะ อันนี้ป่ายางนะจ๊ะ คือคนรู้จักกันเนาะ อุตส่าห์อยากกินบักส้มพี่น้องจ้า ปวดหัวยังไดบุ
เรียนได้
ปวดหัวคือสิไข่นี่ก็เลยอยากกินส้ม
เรียนได้
ใส่
เรียนได้
ต้นทุเรียนน้อยนะจ๊ะ
นี่ไม้มัน สูงแล้วเนี่ย
พี่มีละกำไหมอยากกินอ่ะ อันนี้คือต้นละกำนะจ๊ะ ย่างขึ้นเขานะจ๊ะ ถ้านกบ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดเนาะก็ขอโทษ ขออภัยหลายๆนะจ๊ะ
ขา
เดี๋ยวนกไป ไล่ๆตอบให้ได้จ้ะถ้านกว่าง
ปวดขาขี้เกียจเดินละ
<laughs>
บุญมีอยู่ขี้เกียจเดิน ธรรมชาติล้วนๆนะ
พาเบิ่งธรรมศาสตร์นะจ๊ะ
หน่อไม้มันสูงเลยมีเหยียบ กินแล้วก็ปวดขา
เฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋าก็เลยแบบว่าจังใดล่ะ ไปใส่บ่ได้เลยนะ อันนี้เป็นขาลง กินนี่เป็นขาขึ้น นี่ขาลง อุตส่าห์อยากกินบักสมอยากกินตะลิงปิงอดซ้ำ อดซ้ำ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดหนัก ก็ขอให้ทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพนะจ๊ะ ขอให้ ผ่านไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ รอดหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้โดยเร็วนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดที่แบบ เป็นก็ขอให้หาย ผู้ใดที่แบบว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ขอให้ save ตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็พยายามอย่าออกไปไสเนาะ ดื่มน้ำสมุนไพรเยอะๆนะจ๊ะ กินน้ำสมุนไพรเยอะๆนะจ๊ะ
อ้าววันนั้นเห็นมีลูกร่วงไว้ป่ะ
อะไร
หน่อทอง
มีด้วยเหรอ
ไม่เห็นมีลูกเลยร่วงหมดแล้วมั้ง
อันนี้ต้นกระท้อนนะจ๊ะ อันนี้ต้นสนนะจ๊ะ อันนี้ต้นมะพร้าว
ทุเรียนต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ออกลูกเนาะ
อุ้ยอยู่ในร่มไม่ออกหรอก ร่มมันคุมมันไม่ออกหรอก
ไม่น่าออกแล้วต้นไหนเนาะ
ไม่ออกหรอกร่มมันคุมอยู่ มีแต่ภูเขานะจ๊ะ อันนั้นก็เป็นหินนะจ๊ะหิน นี่คือบนเขาแท้ๆเลยเด้อ คือบนเขาเลยเด้ บนเขาเลยเด้นี่ คือบนเขาเลยเด้นี่ คือบ้านคนหูจักเนาะ เขามากรีดยางอยู่บนเขาเนาะ อยู่บนเขาเลยเด้ นั่นไงมะยมพี่ นั่นน่ะ
นี่เลยนะ
เก็บให้หน่อย เอาไปกินบักสม อย่าบักสม ว่าจะได้กินตะลิงปิงได้กินบักยม <laughs> ไปตำ เอาไปตำแซ่บๆ พอแล้วแหละ แค่นี้ก็ได้เป็นจานๆแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายทางเวลาขี่รถลงไปให้เบิ่งพี่น้องจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำเนาะ เขาได้เลี้ยงปลาบ่ อันนั้นพี่เขาเลี้ยงอะไร เขาปลูกอะไรนะ มันคือกระเฉดนั่นน่ะ เห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า กระเฉดเนี่ยนะ อันนี้ใช่กล้วยด่างไหมเนี่ย โอ้ กล้วยด่าง <laughs> เอาบ่แม่นใดพี่น้อง อันนี้มันคือเป็นไม้ประดับ บ่ฮู้เหมือนกันว่าคือต้นอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นกล้วยด่างลายเนี่ย โอ้โห ได้ราคาเลยนะจ๊ะเนี่ย เราก็ได้มะยมไป นี่ น่าอยู่เด้ บนเขาก็จริงแต่น่าอยู่ แต่ก็เป็นตาย้านอย่างหนึ่ง <laughs> ก็เป็นตาย้านอย่างหนึ่ง พาไปเบิ่งบริเวณรอบๆเนาะ นี่ก็คือเป็นภูเขาหมดเลยจ้า เห็นไหม มีก้อนหินเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย นี่คือก้อนหินนะจ๊ะ นะจ๊ะเนี่ย นะจ๊ะ นะจ๊ะ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์นะจ๊ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พาไปเบิ่งธรรมศาสตร์ กล้องอาจจะสั่นแน่เนาะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่มีไม้กันสั่นเหมือนคนอื่นเขานะคะ เราใช้มือถ่ายค่ะ ก็เลยจะสั่นๆหน่อยเด้อ อันนี้คือต้นมะม่วงนะจ๊ะ นี่เป็นต้นไผ่ เสียงนกเสียงอะไรร้องเยอะแยะไปหมด สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เห็นไหม เวียนหัวลายตาอยากกินส้มนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่มะยม มาเก็บบักยมได้บักตะลิงปิง <laughs> อยู่บ้านก็มีแต่ว่ามันน้อยอยู่ ไปบ้านก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย